แจก
เออ
แจกแล้วผู้เจ้าก็ย่างไปพูดหามเจ้าหามมาแจกอีกเด้
เออแมน แมนแมนแมนถูกต้องเลย
เพราะว่ามันสิบ่คู่กัน
ไม่เป็นไรลงทาน ทันใครทันได้กันแต่ว่าวันนี้เยอะไม่ต้องแย่งกันเข้าแถวนะจ๊ะ
หนึ่งร้อยโล แต่ไม่รู้ว่ามันจะครบคนหรือเปล่า
ครบยังไงก็ครบวันนี้ปลาทูนึ่งเยอะ
ทดสอบหนึ่งสองสาม
ตอนตอนนี้
ทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้า
ก็
ทดสอบเทสหนึ่งสองสาม
สิบก้อน ร้อยกิโล
ร้อยกิโลโคตรละ
ถ้าเจ้าตั้งสิอยากไปบอก
ร้อยกิโล
ใจเย็นๆยังไงก็พอ ยังไงก็พอ
นั่งซื่อๆก็เกี่ยวเขา
คนน่ะไม่พอหรอก
มันสิมาเป็นลมจัง
คนก็มีคนพอ
อ๋อ ยังไงก็พอ ปลาทูนึ่งหมดเดี๋ยวก็มีปลาทูเค็มใจเย็นๆ เยอะวันนี้ทำเยอะไม่ต้องกลัว รู้สึกว่าคนรอเยอะเสริมคนตรงนั้นได้ไหมอ่ะที่ที่หออ่ะ หาคนห่อเพิ่มอีกไหม
หมดจังไหนเพิ่นมาตั้งแต่แจกอยู่แหม่
ใจเย็นก็ได้ดอก
ตอนนี้กำลัง ห่อปลาทู รออีกนิดนึงนะครับเพราะว่าต้องรอให้ แพ็คได้ประมาณหนึ่งก่อน คนที่กำลังรออยู่เข้าแถวอยู่กรุณารอแป๊บนึงนะครับ